เช็คสภาพครับ หาจนเจอครับ <coughs> รื้อทั้งคันครับ นี่ รื้อได้แต่ไม่รู้จะประกอบได้หรือเปล่า นี่ รื้อหมดแล้วคอนโซลคอนโซล เช็คแล้ว พี่น้องมาเยือนครับ เช็คสายฟงสายไฟพี่น้องก็คือ น้องหนูครับ น้องหนู น้องหนูมาเยือน รถไถ ใครๆก็รื้อได้ นี่ สายฟงสายไฟ มันมีไม่เยอะเท่ากับรถกระบะ <coughs> ทำได้อยู่แล้ว กระบะเรายังรื้อเลย แต่ประกอบไม่ได้นะ <coughs> นี่ก็ ปั๊มครับ เช็คปั๊มเรียบร้อย คลายปั๊มมาแล้วครับ ไปอย่างกับรถไฟทีนี้ ความแรงไม่ต้องพูดถึงครับ สองรอบครึ่ง จัดไป บอกแล้วอย่าให้ทำ กองก็เปลี่ยนแล้ว อะไรก็เปลี่ยนแล้วก็ ตอนนี้สตาร์ทติดปกติครับ นี่ ติดแล้วครับพี่น้อง เจ้ายันม่าเรา สี่สิบเก้า งอแงอยู่พักใหญ่ อืม นี่ครับ เดี๋ยวพามาดู นี่ฮะ หนู หนูกัดสายไฟตรงนี้ ผมไล่ดูทั้งคันแล้ว เปลี่ยนอะไรใหม่หมด ไม่หาย นี่ ฟิวโฟไม่ขาด นี่ครับ หนูกัดสายไฟ ก็เลย จัดต่อใหม่ แล้วก็เช็คฟิวเช็คอะไรเสร็จ เรียบร้อยครับ เครื่องสตาร์ทติดง่าย อันนี้กุญแจ นี่ เดี๋ยว เราประกอบครับพี่น้อง เดี๋ยวทำสีใหม่ แจ่มกว่าเดิม ตัวแรงเรา อันนี้เราก็เช็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไล่สายฟงสายไฟเสร็จก็เป็นอันว่าหนูกัดสายไฟครับ เจ้ายันมาสี่สิบเก้าแรงเรา ก็เลยทำให้ เขาเรียกอะไรตัวตูดวาล์วครับ มันเปิดแล้วมันปิด มันเปิดน้ำมัน พอเปิดสตาร์ทมันก็ปิดเลย มันไม่แบบไม่เปิดตลอด ไฟมันช็อตครับ ตอนเช้ามาก็สตาร์ทปกติ วันนี้ก็ฝนตกครับ อ๋อ ฝนตกฝนตก สบาย นี่ครับ สวิตช์กุญแจอะไรก็ ขึ้นหมดแล้วครับ มาสตาร์ทกัน นี่ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ มันเป็นแค่ตัวที่นอยตรงนี้ครับ มัน พอเราเปิดสวิตช์สตาร์ทมันต้องดูดเข้านะครับ แต่นี้พอมันดูดเข้าหน่อยนึงแล้วแล้วมันก็ปิดมาเลย ก็เลยไล่สายไฟดูก่อน ทีแรกก็จะเปลี่ยนสวิตช์กุญแจกับตัวนี้ ก็เลยลองไล่สายไฟดูก่อนว่ามันเป็นอะไร ทีนี้ก็เลยไปเจอ รอยหนูกัดแล้วไป โดนกับตัวถังรถ เลยลองพันดูแล้วก็ลองไล่ฟงไล่ฟิวดูฟิวไม่ขาดครับ ก็น่าจะเป็นกับตัวนั้น นี่ก็สตาร์ทติดง่ายแล้วครับ หนูกัดสายไฟฝั่งนี้ครับฝั่งฝั่งที่เป็นได ไดชาร์จนี่ครับ นี่ครับฝั่งนี้นะครับ เนี่ยเลาะนี้เลย แล้วก็จะมีอีกอย่างนึงคือสายไฟ เขาเรียกอะไรตัว safety ครับ ต้องดูสายไฟตัว safety ก่อนว่ามันขาดหรือเปล่า พอผมไปดูแล้วมัน มันหลุดแล้วผมก็เลยพ่วงต่อกัน แล้วก็จะสตาร์ท บางคนสตาร์ทไม่ติด เสียตังค์นะครับเรียกช่างมาเสียตังค์นะครับคอยไล่ดูก่อนเพื่อนๆลองไล่ดูก่อน ลองไล่ระบบสายไฟก่อนหรือไม่ยากครับคอนโซลคอนโซลผมรื้อแล้ว ถ้าเครื่องยังอันนี้ ยังสตาร์ทได้นะครับ ถอดตัวเดียวครับติดเลย ขึ้นจากนา ถอดถอด solenoid ตัวหลังออกสตาร์ทยังไงก็ติดครับน้ำมันมา แต่ก่อนผมก็เป็นตัวนี้นะครับผมก็ไม่รู้ผมก็เลยเข้าไปศึกษาใน YouTube ว่าเออมันเป็นอย่างนี้ยังไง รถไถผมไปดับ กลางนาครับ คือให้ช่างมาซ่อมแล้วช่างเขาลืมใส่เขาเรียกอะไร ใส่ดินให้ครับแค่ ไม่ได้ขันน็อตใส่ตัวถังรถแค่แบบว่าเอาเสียบกดไว้ คือสายไฟดับสายไฟดับผมเลย มาไล่ดูอีกทีนึงว่าเออช่างเขาลืม อ่าครับรถสภาพเจ็ดปีครับ ก็สตาร์ทเสร็จแล้ว เนี่ยผมก็ตั้งปั๊มไป รอบครึ่งนะครับให้มันสตาร์ทง่าย นะครับมันจะสตาร์ทง่ายเลยครับ คือ รถมันเก่าเนาะเราก็เลยแบบว่าลองตั้งปั๊มเข้ามาดู ตั้งปั๊มแล้วก็จะจะสตาร์ทง่ายครับเอาสัก ครึ่งรอบหรือรอบหนึ่งก็ได้ครับเพราะน้ำมันเชื้อเพลิงเรามันก็เริ่มแบบ บี เจ็ด เนาะ มันก็จะตันๆหน่อยครับ แรงดันไม่ค่อยมีแล้วเราต้องปล่อยน้ำมันให้เขา เข้ามาอีกหน่อยถึงจะได้สตาร์ทง่ายครับ อันนี้เราเช็คกันเองได้ครับไม่ต้องถึงมือช่างถ้าเรา เช็คไม่ได้แล้วค่อยเรียกช่างครับ ผมก็จะทำอย่างนี้ครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยว คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ช่องเสี่ยพจน์พาลุยด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ